เรื่องราวของ Masked Rider ผู้ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางยุคเฮเซเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของสถานีโทรทัศน์ทีวีฮาซาฮีกับภาพยนตร์ตอนพิเศษที่ออกอากาศในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันเก้า และยังถือว่าเป็นการครบรอบ สิบ ปีของเฮเซไรเดอร์กับภาพยนตร์ตอนพิเศษอย่าง Masked Rider G เรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ที่การก่อการร้ายได้เกิดขึ้นทั่วโลก รัฐบาลญี่ปุ่นได้ก่อตั้งองค์กรต่อต้านการก่อการร้ายขึ้นมา โดยมีชื่อเรียกว่าเช แต่ไม่นานพวกเขากลับเริ่มทดลองการล้างสมองเพื่อเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นอาวุธ สุดท้ายองค์กรนี้ก็ถูกยุบ และหัวหน้าองค์กรอย่างโทคุคาวะชิเซนก็ถูกจับไป หนึ่งในผู้ที่ถูกเชนำไปทดลองแล้วล้างสมองลบความทรงจำโกโร่ชายหนุ่มผู้สูญหายไปอย่างปริศนาเมื่อสามปีก่อนหลังจากคืนคริสต์มาสเขาได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้งเมื่อองค์กรเชดได้เข้ายึดสถานีโทรทัศน์ทีวีฮาซาฮีในวันฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเพื่อต่อรองกับรัฐบาลให้ปล่อยตัวโทคุคาวะชิเซนหัวหน้าองค์กรของพวกเขาโดยภายในงานมีผู้มาร่วมฉลองกับทางสถานีมากมายหลายร้อยคนพวกเขาเหล่านั้นถูกจับเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองซ้ำเคราะห์หากตัวประกันคนไหนขัดขืนจะถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมเลือดเย็นในขณะนั้นห้องส่งของสถานีกำลังถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วประเทศองค์กรเฉดบุกเข้าไปในห้องส่งสถานียึดการถ่ายทอดสดเพื่อเจรจากับรัฐบาลญี่ปุ่นให้ปล่อยตัวโทคุคาวะชิเซนแลกกับตัวประกันทั้งหมดสมาชิกของเฉดผู้ที่ออกมาต่อรองเขาคนนั้นถูกเรียกว่า Number Five ภายในห้องส่งนั้น Number Five ได้พบกับอดีตของตัวเองเมื่อฮินาตะเอริบอกให้เขาลองดื่มไวน์ดูสิจิบไวน์ไปแค่อึกเดียวความทรงจำในอดีตของเขาก็กลับมาฮินาตะเอริคือคนรักและโกโร่ก็คือชื่อของเขานั่นเองรสชาติของไวน์และรอยยิ้มของเธอเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถลืมได้นี่คือคำพูดแรกที่ออกจากปากของโกโร่หลังจากจำความได้โกโร่วิ่งพาเอริหนีองค์กรเฉดขึ้นไปที่ดาดฟ้าทันทีที่พวกโกโร่จนมุมพวกเฉดก็ได้กลายร่างเป็นเวิร์มเพื่อจัดการกับโกโร่ต่อสู้กันได้สักพักโกโร่พลัดตกจากตึกด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่กายข้างในถูกดัดแปลงไปแล้วทันทีที่เท้าถึงพื้นพื้นก็แตกเป็นเสียงเสียงพร้อมอักษรตัวจีเหมือนเขาจะคิดอะไรได้บางอย่าง Transformation Belt และ Wine Bottle เขาหยิบมันขึ้นมาทันใดนั้นเขาก็แปลงร่าง เอาสตึกสถานีระเบิดกลายเป็นตัวอักษรจีการแปลงร่างของโกโลนั้นช่างรุนแรงเหลือเกิน เขาจัดการพวกเวิร์มแล้วตามไปช่วยเอริที่ถูกจับตัวไปมาสค์ไรเดอร์จีเข้าปะทะกับฟิลโลเซล่าเวิร์มผลจากการต่อสู้จีไม่สามารถสู้ได้เลย ก่อนในตอนสุดท้ายการปรากฏตัวของเหล่าไรเดอร์ยุคเฮเซจะช่วยพลิกสถานการณ์ทำให้มาสค์ไรเดอร์จีจัดการเอาชนะฟิลโลเซล่าเวิร์มด้วยท่าไม้ตายสุดโหดในโทนความเท่แบบไรเดอร์กับ Soaring Rider Kick เขาช่วยเอลิเอาไว้ได้แล้วเดินจากไปอย่างไร้เยื่อใยเขาบอกกับตัวเองว่าเขาจะปกป้องโลกใบนี้ในวันหนึ่งหากการต่อสู้จบลง เขาจะกลับมาหาเธอมาสค์ไรเดอร์ผู้ต่อสู้เพื่อความรักได้กำเนิดเกิดขึ้นมาแล้ว เขาคือมาสค์ไรเดอร์จี มาสค์ไรเดอร์จีนักแสดงผู้รับบทก็คือโกโร่ อินางากิ นักร้องนักแสดงชาวญี่ปุ่นหนึ่งในสมาชิกวง สแมป นั่นเอง อุปกรณ์แปลงร่างและอาวุธที่ใช้ต่อสู้ของ Masked Rider G ซึ่งได้แก่ Transformation Belt หรือเข็มขัดแปลงร่างที่มีต้นแบบมาจากที่เปิดขวดไวน์ใช้ร่วมกับ Wine Bottle หรือขวดไวน์ทันทีที่ดึงคันโยกแหล่งพลังงานในขวดไวน์จะเปลี่ยนร่างกายของโกโลให้กลายเป็น Masked Rider G Wine Bottle หรือขวดไวน์คือแหล่งพลังงานของ G ที่มีไว้เพื่อแปลงร่างหรือแม้แต่ใช้ท่าไม้ตาย หน้าฉลากมีตัวอักษร G กำกับอยู่ และปีที่ผลิตไวน์นี้ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นปีเกิดของโกโร่ อินางากินั่นเอง และยังบังเอิญเป็นปีที่ซีรีส์ชุดคาเมนไรเดอร์ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกด้วย Weapon หรืออาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับซิมูริเย่ไนนั่นคืออาวุธที่อยู่ตรงอกของมาสค์ไรเดอร์จีปลายด้านบนเป็นมีด ส่วนกลางเป็นตัวอักษร G และในส่วนด้านล่างนั้นเป็นเกลียวคล้ายที่เปิดขวดไวน์ทั้งอุปกรณ์แปลงร่างและอาวุธที่ใช้ต่อสู้ของมาสค์ไรเดอร์จีนั้นไม่มีชื่อเรียกทางการใดๆทั้งสิ้นท่าไม้ตายของมาสค์ไรเดอร์จีได้แก่ Soaring Rider Kick คือการดึงเอาพลังงานจาก Wine Bottle ส่งไปที่เท้าของ G แล้วกระโดด Rider Kick ใส่ศัตรูมาสค์ไรเดอร์ G นั้นมี Rider Machine เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็คือเฮอริเคนเป็นมอเตอร์ไซค์ของ วี สาม จากภาพยนตร์ Kamen Rider The Next นั่นเองครับ มาสค์ไรเดอร์จีปรากฏตัวอีกครั้งในภาคหนังโรงอย่าง Kamen Rider จี โอ Overcross ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์สุดๆสำหรับแฟนๆไรเดอร์และนี่คือเรื่องราวของไรเดอร์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางยุคเฮเซผู้ต่อสู้เพื่อความรักมาสค์ไรเดอร์จีถือเป็นอีกหนึ่งมาสค์ไรเดอร์ที่ปรากฏออกมาในยุคเฮเซแม้จะเป็นเพียงเวลาสั้นๆไม่ถึง ยี่สิบ นาที แต่เขาก็คือมาสค์ไรเดอร์